มันจะเป็น
ขอบขอบก็จะเป็นหมูเด้งค่ะ
หมู อุ้ยแม่ค้าแซ่บมากเลย อันนี้ก็คือเจอุใช่ไหมคะ
นุ่นค่ะ เป็นลูกสาวของเจอูค่ะ
เป็นนุ่น
เจอูเป็นเจ้าของร้านคนเก่าค่ะ แล้วก็ส่งให้ลูกทำต่อค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูโคตรเด้ง
หมูเด้งที่เราสั่งไว้ วิธีคนน้ำโห แปลกมาก เป็นเมนูที่แบบ create มาก
แล้วเราก็ top ด้วยกุ้งทอดนะคะแล้วก็เกี๊ยวกรอบ
โอ้มีท็อปปิ้งด้วย อันนี้คือน้ำต้มยำ
ใช่ค่ะ
ดูดี น่ากินอ่ะ พัทยาไม่มีอะไรแบบเนี้ยต้องตามมาบางแสนเลยนะ
นี่ค่ะ
ค่ะ นี่ทุกคนแพ็คสั่งเป็นต้มยำนะคะ แล้วก็มีเส้นปลานะคะ เพิ่มท็อปปิ้งคือเส้นปลา
สองสาม
แพ็คสั่งเป็นเมนูโคตรเด้งนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นเส้นปลาแบบนี้นะคะ โอ้โห ดูอันนี้ก็คือเป็นหมูเด้งรอบๆแบบนี้ เวลาสั่งเมนูที่นี่นะคะ เขาจะมีเป็น คิว อาร์ code ให้สั่งแบบนี้เก๋ๆ แล้วแม่ค้าที่นี่ก็คือแซ่บมากเวอร์ อันนี้เป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็มีกุ้งสดแบบนี้ มีหมูเด้ง อื้อหือ ชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นปลานี้ ขอชิมน้ำก่อน อื้อหือ ทุกคนไม่ต้องปรุงเลยอะ
เออ
พอดีมาก อร่อยอะ อืม ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะ อืม อันนี้แพ็คสั่งเป็นวุ้นเส้นนะ อืม
มีคนดูก็เสียถามอ่ะ เด็กหน่อยยังมาห่วง
อืม อืม เอาจริงๆไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ มีหมึกกรอบด้วย อืมค่ะ อันนี้นะคะ เป็นลวกจิ้มแบบรวมมิตรนะคะ ราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเองค่ะทุกคน
อ่าฮะ
แต่เขาขายถูกมากอ่ะ จานนี้แค่ เจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะทุกคน
สองร้อยเท่าไหร่คะ ก็
อืม
ป่าพี่โยนเข้าไปได้เลย
อืม เนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีเจอุนะคะทุกคน เดี๋ยวแพ็คจะทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
น้ำจริง